สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษา และนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายจุดเน้น รวมทั้งนโยบายเร่งด่วน Quick Policy จำนวน 10 เรื่องของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยขอนำเสนอผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จและท้าทาย ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และแนวทางการดำเนินงาน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 จำนวน 2 เรื่องดังนี้ 1. การขับเคลื่อนนโยบายด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 2. การพัฒนาคุณภาพด้านการอ่านการเขียนและฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยรูปแบบ SPD 4CA การขับเคลื่อนนโยบายด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 ได้ดำเนินการโครงการขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การคุ้มครอง พิทักษ์สิทธิเด็ก และโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยทุกรูปแบบ ภายใต้กิจกรรมดังนี้ 1. คัดกรองสุขภาพจิตนักเรียน โดยใช้ระบบ Mental Health Check-in 2. ประชาสัมพันธ์การให้ความรู้ การดูแลสุขภาพจิตนักเรียนในโรงเรียนในสังกัด 3. ขับเคลื่อนกิจกรรม Friend Corner บริการให้คำปรึกษาโดยเพื่อนช่วยเพื่อน 4. แก้ไขปัญหานักเรียนที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิต ร่วมกับทีมสหวิชาชีพของโรงพยาบาล 5. เฝ้าระวังปัญหาสุขภาพจิตของเด็กและวัยรุ่น ผ่านโปรแกรม School Health Hero 6. ชี้แจงเน้นย้ำนโยบายสพฐ ระบบ MOE Safety Center 7. จัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 8. จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือนักเรียน 9. คัดเลือกผลงานนักเรียน กิจกรรมทางเลือกในรูปแบบออนไลน์ คลิปสั้น 10. คัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต 11. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ส่งผลงานเพื่อขอรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2565 ระดับภูมิภาค ภาคเหนือ ผลการดำเนินงาน ทุกโรงเรียนในสังกัดใช้ระบบ Mental Health Check-in พบว่านักเรียนมีภาวะสุขภาพจิตที่ดี คิดเป็นร้อยละ .99 โรงเรียนในสังกัดดำเนินการตามนโยบายและใช้งานระบบ MOE Safety Center ดูแลความปลอดภัยในทุกมิติ นักเรียนที่มีความเดือดร้อนได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนช่วยเหลือนักเรียน สพป.ลำพูนเขต 1 และหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน 5 ราย ประกอบด้วย ด้านภัยพิบัติ 2 ราย ด้านสุขภาพ 2 ราย และด้านอุบัติเหตุ 1 ราย สถานศึกษาได้รับการคัดเลือกเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2565 ครูได้รับการคัดเลือกเป็นครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการทักษะชีวิต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2565 ระดับภูมิภาคภาคเหนือ ปัญหาอุปสรรค การใช้งานระบบ MOE Safety Center มีหลายขั้นตอน ไม่สะดวกต่อการใช้งาน แนวทางการดำเนินงานในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 สพป.ลำพูนเขต 1 ดำเนินการขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ระบบ Four Pillar ลำพูนโมเดล สี่เสาเราไม่ทิ้งกัน ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาสำหรับสพฐ กระทรวงศึกษาธิการควรพัฒนาระบบ MOE Safety Center รูปแบบแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชัน ให้มีความสะดวกและง่ายต่อการใช้งาน
การพัฒนาคุณภาพด้านการอ่านการเขียน และฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยรูปแบบ SPD 4CA สืบเนื่องจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ต่ำกว่าระดับสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับประเทศ 3 ปีการศึกษาต่อเนื่อง ประกอบกับสถานศึกษา ครู และผู้เรียนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 ทำให้สถานศึกษาจำเป็นต้องจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ ครูขาดโอกาสในการจัดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ เป็นผลของการเสียโอกาสในการเรียนรู้ของผู้เรียน จึงมีผลทำให้ความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะต่างๆ ที่ผู้เรียนควรจะได้รับการพัฒนาตามช่วงวัย สูญเสียตามไปด้วย จึงได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุน เร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ 1. ติดตาม รวบรวมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 ร่วมกับศึกษานิเทศก์ดำเนินการนิเทศติดตาม ด้วยรูปแบบการนิเทศแบบเยี่ยมชั้นเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการจัดการเรียนการสอน ที่ส่งผลให้นักเรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนสูง 2 อันดับแรกของแต่ละเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา จำนวน 9 เครือข่าย รวมทั้งสิ้น 18 การปฏิบัติที่เป็นเลิศ 2. สังเคราะห์การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยจัดให้มีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูต้นแบบ RT ทั้ง 18 คน นำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของตนเองทีละคน แล้วที่ประชุมร่วมกันสังเคราะห์สู่การจัดทำร่างแนวทางการพัฒนาคุณภาพการอ่านของผู้เรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา 3. จัดทำแนวทางการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทย ด้วยรูปแบบ SPD 4CA มีองค์ประกอบดังนี้ S Study การศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา และความต้องการ เป็นขั้นตอนการศึกษาปัญหา และความต้องการในการแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาด้านการอ่าน การเขียนของผู้เรียน P Plan การวางแผน เป็นขั้นตอนการนำปัญหาและความต้องการ กำหนดรายละเอียดของกิจกรรมการเรียนรู้ กำหนดจุดพัฒนา วางแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และเตรียมความพร้อมก่อนจัดการเรียนรู้ D Do เป็นขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ซึ่งเป็นการปฏิบัติตามแผน มีการกำกับ ติดตาม ควบคุมคุณภาพ รายงานความก้าวหน้า และการประเมินความสำเร็จเป็นระยะระยะ C Check การตรวจสอบและประเมินผล เป็นขั้นตอนการตรวจสอบผลการจัดการเรียนรู้ โดยกำหนดกรอบการประเมิน จัดหาและสร้างเครื่องมือการประเมิน เก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และสรุปผลการประเมิน A Act การนำผลการประเมินมาปรับปรุง เป็นขั้นตอนการนำผลการประเมินมาปรับปรุง พัฒนา รวมถึงเชื่อมโยงสู่การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT 4. การขยายผลการนำแนวทางการพัฒนาคุณภาพด้านการอ่านของผู้เรียนสู่การปฏิบัติ โดยจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ ขยายผลการนำแนวทางการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาคุณภาพด้านการอ่านการเขียน และฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลการดำเนินงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา มีรูปแบบการพัฒนาคุณภาพด้านการอ่าน การเขียน และฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูภาษาไทยของโรงเรียนในสังกัด มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพด้านการอ่านของผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้จากสื่อและนวัตกรรมที่ครูผู้สอนสร้างหรือพัฒนาขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าทำ กล้าถาม มีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ใฝ่เรียนรู้ มีสุนทรียภาพ มีทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร แนวทางในการดำเนินงาน ในปีงบประมาณ พ.ศ.
2566 ปัจจุบันสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 กำลังดำเนินการติดตามการนำแนวทางการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาคุณภาพด้านการอ่านการเขียน และฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยรูปแบบ SPD 4CA สู่การปฏิบัติของครูผู้สอน สู่ความท้าทายในการต่อยอด หรือปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงาน ด้วยรูปแบบการนิเทศ PDCA ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาต่อไป